ก่อนอื่นก็ใส่พริกแห้งค่ะ เอาพริกสดใส่บ่ค่อยอร่อยนะคะ นี่เป็นความชอบของส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าผู้ใดอยากใส่แบบใดนะคะ แต่มื้อนี้นิรินจะใส่พริกแห้งค่ะ แต่ไม่ใส่กระเทียมนะคะ เพราะว่านิรินไม่ชอบกินกระเทียม จบนะคะ ไม่ดราม่า ตำพริกแหลกแล้วก็ จะใส่มะเขือเทศค่ะพี่น้องค่ะ มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวหาช้อนกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ มะเขือเทศค่ะ ใส่เลยไปไปลงไปเลยค่ะ เอาที่ชอบนะคะ มักหลายก็ใส่หลายค่ะพี่น้องค่ะ มักหน่อยก็ใส่หน่อยแล้วแต่ค่ะ แต่สำหรับนิรินนิริน มักใส่ได้หลายค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย น่ากินไหมคะ แต่นิรินจะตำให้มันออกน้ำนิดนึงค่ะ มันจังจะ มีน้ำนะคะ พี่น้องค่ะ มันจะแบบเวลาเขาสด โอ้ยของข้อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ อ่า เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไป บาดนี้เขาก็จะมาใส่ปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้านะคะ พี่น้องค่ะ บ่ใส่ปลาร้าบ่แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า เข้าเส้นเลือดไปแล้ว บ่ให้เบิ่งหรอกค่ะว่าใส่หลายใส่หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะตกใจนะคะ มาเบิ่งตอนเสร็จเด้อค่ะ พี่น้องขอขอโจะโจะ แป๊บหนึ่ง ข้าวปลาร้ากับ มะเขือเทศกับพริกเข้ากันนะคะ พี่น้อง ก็จะมาแอบใส่ผงนัวนิดนึงค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะ พี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะ เอาที่สบายใจนะคะ ที่นี่ก็ถึงเวลานางเอกของเฮานะคะ เอาแตงลงค่ะ พี่น้องค่ะ มันก็จะทุลักทุเลหน่อยน้อยนึงนะคะ พี่น้อง เพราะว่าบ่มีขากล้อง <laughs> บ่มีขากล้องนะคะ เออ แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวได้กินละ แป๊บนึงเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินละค่ะ นี่นะเป็นตาแซ่บว่าสั่นหอมห่วยห่วยนะคะ หอมหอมหอมปลาร้าเฮานะคะ พี่น้อง นี่คือตำแตงค่ะ เห็ดตอนโคโลเคเลเด้อพี่น้อง มันจังแซ่บ ก็แล้วว่าแต่ผู้มักเนาะค่ะ พี่น้องเนาะลางคนเพิ่นก็มักแบบคืออันเส้นเฮาฝานมะละกอนะคะ แต่ว่านิรินเนี่ยมักมักแบบ โคโลเคเลนะคะถ้าตำแตงนะคะ พี่น้องค่ะ อืม เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวใส่จานก่อนจ้า เสร็จแล้ว นี่คือโสมหน้า ตำแตงเฮานะคะพี่น้อง น่ากินไหม ไปกันเลย ไปกินกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งนะคะ กดไลค์ให้แน่จะได้มีกำลังใจนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ให้ชมอีกนะคะ เว้าไทยกับบ่แข็งแรงหรอกค่ะพี่น้องค่ะ ทนฟังเอาในเด้อจ้า ไปละจ้า บ๊ายบาย